อืมถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่ โอ้ถืออยู่ครับ นี่นะครับ พอได้อยู่ครับพอได้ปิ้งได้ก้อยได้เฮ็ดแห้งในแนวใส่ห่อเขาอยู่ครับ ด่วนๆครับพี่น้องหมานบัว
นั่นเป็น
เลือกแน่นะครับประมาณสองทุ่มแล้วครับตอนนี้
ถาม
หาแนวกินแรงหลังเลิกงานครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำกันเด้อ อืมถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่ โอ้ถืออยู่ครับ นี่นะครับ พอได้อยู่ครับพอได้ปิ้งได้ก้อยได้เฮ็ดแห้งในแนวใส่ห่อเขาอยู่ครับพี่น้อง สดๆเลยครับผม
หนึ่งต้นเป็นอังขา
โอ้ตัวงามๆเลยครับปลาขะแยงก็ถือก ปลาขะแยงปลาขะแยงหลายๆเนาะในนี้เนาะเอกเนาะนี่
หลายเตียวไปเลย
อืม
เรียกมาจากขุนนะ
โอ้คุณครับรุ่นนี้พอดีรุ่นนี้ รุ่นเฮ็ดแห้งกำลังพอดีครับนี่รุ่นนี้